ก็ได้เจอโอเดนย่าในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะครับ ตรงนี้ เจอที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ตรง รถไฟฟ้าแบริ่งนะฮะ วันนี้เป็นวันที่ น่าจะ22หรือมั้ง22พฤศจิกายนเนาะ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ค่อนข้างพิเศษสำหรับผมเหมือนกันนะครับ ก็คือว่า วันนี้ผมได้เข้าไปเดินใน 7-Eleven แถวบ้านของผม และผมก็ได้เจอขนมในตำนานที่ เป็นขนมที่ขาดตลาดมาเป็นเดือนๆเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมไม่คิดว่าผมจะได้เจอนะครับ วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากทำเป็นเทปรีวิวออกมาให้เพื่อนๆที่ยังอาจจะตามขนมโอเดนย่าไม่ได้นะครับ มาดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ รู้สึกถ้าผมจะไม่ผิดเหมือนโอเดนย่าเนี่ยเขา น่าจะเริ่มปล่อยของ ผมไม่แน่ใจว่าชักจำไม่ได้อะไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นต้นเดือนตุลาคมหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าเป็นต้นเดือนพฤศจิกนี่จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นต้นเดือนตุลาคมแสดงว่าของเนี่ยขาดตลาด มาเกิน1เดือน ก็คือถ้าปล่อยของตั้งแต่เดือนตุลาคม ถ้าต้นเดือนตุลาคมนะจำตัวเลขหรือว่าจำวันที่เป๊ะๆไม่ได้ แต่คลับคล้ายคลับคลาว่าน่าจะเป็นวันที่1ตุลาคม 2021 นะครับ ก็คือปีพ.ศ. 2564 ซึ่งช่วงปรากฏการณ์ที่ออกมาเนี่ย ใช้เวลานานมากเลย คือผมไปเดินในเซเว่นแถวบ้านก็ไม่เจอนะครับ แล้วก็คนหลายคนก็บ่นตาม Facebook โซเชียลมากนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ผมรู้สึกพิเศษมากที่มีโอกาสได้เจอขนม โอเดนย่านะครับที่ขาดตลาด ก็เลยจัดมาสักหน่อย2ถุงนะครับ แล้วก็ ตอนวันนี้ที่เข้าไปเซเว่นแถวบ้านผมก็คือเซเว่น ตรง รถไฟฟ้า แบริ่งนะครับ ก็คือ เป็น รถไฟฟ้าเกือบสุดสายของบางนาอ่ะไม่ใช่บางนา มันมี สถานีบางนาแล้วก็สถานีแบริ่ง แล้วก็จากนั้นก็เป็นสถานีสำโรงนะครับ ก็ในนี้ผมไปเจอเซเว่นตรงแถวบ้านผมก็คือ สถานีแบริ่งนะครับ ก็เป็นเซเว่นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราก็เดินเข้าไปแล้วแบบไม่ได้คิดอะไรก็ดูขำๆอ่ะเจอก็เลยซื้อมานะครับ ก็ส่วนตัวก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้พระองค์ทรงนำให้เจอขนมที่หายากมากนะครับ โดยที่เราคิดไม่ถึงนะครับ ก็ส่วนตัวผมเป็นคริสเตียนเชื่อในพระเจ้า ผมก็จะขอบคุณพระเจ้าเสมอสำหรับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันเป็นความชุ่มชื้นในหัวใจนะครับ นี่ก็เป็นความชุ่มชื้นในหัวใจอย่างหนึ่งที่ วันนี้เราไม่คิดว่าจะได้เจอก็เจอก็เซอร์ไพรส์มากนะครับ ก็อันนี้ ซองข้างหลังมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ขนมไม่รู้รสชาติเป็นไง ไม่ได้กินมาร่วมจะ30 ปีละ เห็นไหมฮะ มันจะมีคำว่าครบรอบ30 ปี เนาะ เดี๋ยวผมจะลองแกะการ์ดดูก่อนแล้วกันผมใช้กรรไกรแกะไม่รู้ว่าได้แบบไหนอย่างไรนะฮะ ก็ลองแกะดูนะครับ ก็ซองละ 20 บาท ถ้าซื้อตามเซเว่นแล้วก็เขาก็จำกัดการซื้อให้ได้คนละ 3 ซองนะครับ เพราะว่าช่วงที่ออกมาใหม่ๆเนี่ย หนังขนมโอเดนย่าขาดตลาดมากนะครับ คนเหมากันไปแบบ เยอะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูการ์ดก่อนละกันเนาะผมใช้กรรไกรตัดเพราะว่าจะได้ง่ายๆเนาะ เก็บซองสวยๆได้ด้วย ดูสิได้ตัวอะไรมานะ ก็ อ๋อเขาไม่มี ซองคือสมัยก่อนนะจำได้ว่าจะเป็นซองพลาสติกนะ โอเคเป็นยุคแรกๆของ Dragon Ball ก็เป็น การ์ดปกตินะครับไม่ได้การ์ด rare อะไรนะครับ ตรงนี้เขาเขียนว่าอะไรอะ เขียนว่าอะไรวะ เขียนว่า เฮ้ยเดี๋ยว search Bird Studio Toei Animation นะฮะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเขียนว่า อะไรนะ Animate Print and Design คือถ้าเพื่อนๆเกิดทันเนี่ย สมัยก่อนที่เป็นขนมโอเดนย่าเนี่ยจะเป็น บริษัทที่พิมพ์การ์ดก็คือ Animate Print and Design นะครับอันนี้เขาเปลี่ยนเป็น Toei Animation ละ อันนี้ก็ เป็นการ์ดเนาะ ว่าเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ โอเคอันนี้ ซองเป็นหน้าปกโกฮังนะฮะเราก็แกะดู ว่าเป็นยังไงใช้กรรไกรตัดนี่แหละดูเรียบร้อยสุดละ ดูสิ การ์ด ก็เป็นการ์ดปกตินะสงสัยการ์ด rare เนี่ยคนเอาไปกันหมดละ อันนี้ก็เป็นการ์ดปกตินะ เป็นช่วง สู้กับชาวไซย่ายุคแรกๆนะฮะ ราดิส 120,000ท่านไคโอ 35,000 คูรุริน 6,500 แล้วก็ โกฮัง 34,000 โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู ขนมกันนะครับผมไม่ได้กินมันมานานมากๆแล้ว ใช้กรรไกรตัดสักซองเดียวกินเล่นๆนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยซองละ5 บาทเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะ อันนี้ก็คือราคาก็ขึ้นมา ประมาณ 4 เท่าเนาะดูสิ ขนมก็หน้าตาเหมือนกันเหมือนเดิมเนาะ ก็รสชาติใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะฮะ ก็ ถือว่าหายฟินนะ ผมคิดว่าตอนนี้ โอเดนย่าน่าจะเริ่มหาซื้อง่ายขึ้นละ เพราะวันนี้ผมยังเจอเลย แล้วก็ ผมเชื่อว่า ปีหน้าเนี่ยอาจจะแบบเป็นของที่แบบหาซื้อง่ายมากนะ ถ้ากระแสมัน ยังดีอยู่นะ ก็คือการ ซื้อโอเดนย่าสะสมการ์ดน่าจะเป็นเรื่องที่แบบ ไม่ได้ มีใครกักตุนสินค้าอีกแล้ว แล้วก็สามารถหาซื้อได้อาจจะมากกว่าที่ขายที่เซเว่นก็ได้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบริษัทผู้ผลิตเขาจะ จัดจำหน่าย ในห้างอื่นอีกหรือไม่นะครับ ถ้าทำได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเราจะทำให้เข้าถึงขนม นี้ได้ง่ายขึ้นกว่า ช่วงแรกๆที่ออกมา เพราะผมคิดว่าช่วงแรกที่ออกมาเนี่ยหายากเพราะว่าเป็นกระแสที่คนต้องการมากๆนะครับ ก็เลยของขาดตลาด แต่ผมคิดว่า นับตั้งแต่ช่วง กลางเดือนพฤศจิก หรือว่าต้นเดือนธันวาน่าจะหาของง่ายแล้วนะครับ ก็ขอจบเทป การรีวิวขนมโอเดนย่าแล้วก็การ์ดพลังดราก้อนบอล เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอจบเทปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ